สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะหน่วยล่างแบบคู่คี่นะคะเทียบชน3สูตรนะคะก่อนที่เข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติดและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ หน่วยล่างแบบคู่คี่นะคะเทียบชน3สูตรนะคะจะเป็นปักแบบ4ตัวนะคะสถิติในการเทียบชนนะคะ20งวดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเริ่มนะคะตั้งแต่งวดที่ออกเบิ้ล99นะคะ ชนกันที่91นะคะออก99ชนที่379ออก09นะคะเข้ามาที่9ชนที่046ออก30นะคะเข้ามาที่0ชน60ออก16นะคะเข้ามาที่6ชน026นะคะออก62เข้ามาที่2ชน91นะคะออกเบิ้ล11เข้ามาที่1ชน357นะคะออก67นะคะเข้ามาที่7ชน571นะคะออก91นะคะเข้ามาที่1ชน460นะคะออก46นะคะเข้ามาที่6ชน26นะคะออกเบิ้ล66เข้ามาที่6ชน468ออกเบิ้ล44เข้ามาที่4ชน13นะคะออก63เข้ามาที่3ชน024นะคะออก14นะคะเข้ามาที่4ชนที่15นะคะออก91นะคะเข้ามาที่1ชนที่579นะคะออก85นะคะเข้ามาที่5ชนที่379นะคะออก89เข้ามาที่9ชนที่71นะคะออก61นะคะเข้ามาที่1ชนที่935นะคะออก09นะคะเข้ามาที่9ชนที่13ออก43นะคะเข้ามาที่3นะคะเสร็จแล้วงวดที่ผ่านมานะคะเขาชนกันที่เลขคี่นะคะชน3ตัวนะคะ579ผลรางวัลออกมาที่79นะคะก็เข้ามานะคะที่9นะคะเรามาดูสูตรของงวดนี้กันนะคะ สูตรที่1นะคะเราจะใช้นะคะหลักแสน2ครั้งหลักหมื่นหน่วยบนหน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่9ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ4บวก5เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก9นะเท่ากับ8ฮะ8บวก2เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4เราจะได้นะหน่วยล่างแบบคู่คี่ในสูตรที่1นะคะเป็นเลขคู่นะ8024สูตรที่2นะคะเราจะใช้นะคะหลักแสน2ครั้งหลักหมื่น10บน2ครั้งหน่วยบน หน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่9 4บวก5เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก9นะคะเท่ากับ8นะคะ8บวก2เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4เราจะได้นะหน่วยล่างแบบคู่คี่ในสูตรที่2นะคะ8024สูตรที่3นะคะเราใช้หลักหมื่นหน่วยบน3ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก5เท่ากับ4นะคะ4บวก2เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0เราจะได้หน่วยล่างแบบคู่คี่นะในสูตรที่3นะคะเป็นเลขคู่นะคะ4 6 8 0ครบแล้วนะคะทั้ง3สูตรนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ8024นะคะสูตรที่1นะคะสูตรที่2 8024สูตรที่3นะคะ4680นะคะเรามาดูตัวชนนะคะตัวชนตัวแรกนะคะก็คือ8ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือ0ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือ4นะคะเราได้ตัวชนในงวดนี้นะคะ3ตัวนะคะก็คือ8 0นะคะ4นะคะสำหรับนะคะหน่วยล่างแบบคู่คี่นะคะตามความน่าจะเป็นนะคะในงวดนี้นะคะน่าจะมาที่เลขคู่นะคะในงวดประจำวันที่16มีนาคม 2567 ถ้าเพื่อนๆชอบเลขคู่ในงวดนี้นะคะก็พิจารณานะคะ804นะคะแต่ถ้าชอบเลขคี่ก็ผ่านสูตรนี้ไปได้เลยนะคะฉะนั้นนะคะ ก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะสูตรมาแบบนี้นะคะแอดก็ลงให้แบบนี้นะคะฉะนั้นนะ มันอยู่ที่สมาชิกนะคะว่าสมาชิกชอบไหมนะคะถ้าชอบก็เลือกนำไปใช้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะ สำหรับนะคะสูตรคู่คี่นะคะทั้ง5หลักนะคะก็คือหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็10ล่างหน่วยล่างนะคะที่สมาชิกขอมานะคะและลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนพรุ่งนี้นะคะก็เป็นวันนะคะที่ผลรางวัลนะคะ หวยออกแล้วนะคะแอดก็ขอให้นะคะอวยพรให้สมาชิกนะคะช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะจงโชคดีนะคะถูกหวยถูกรางวัลกันนะคะขอให้เลือกตัวเลขนะคะที่เพื่อนๆชอบนะนำไปเสี่ยงนะคะแล้วก็ขอให้ตรงกับกองสลากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ